พูดถึงตัวระบบของ WP ก่อนนะครับผมมันก็จะมีมาค่อนข้างหลาย gen ถ้าเป็นปีใหม่ล่าสุดอย่างปี 2024 เนี่ยจะเป็นระบบ closed cartridge ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นระบบที่ดีที่สุดของตอนนี้ คล้ายๆกับตัว KYB หรือตัว Showa นะครับผมจะมีภายในกระบอกที่ทำงานทั้ง compression และ rebound อยู่ด้านบนแล้วก็อยู่ด้านล่างเลย ส่วนถ้าเป็นปีเก่ากว่านั้นอ่ะอย่างเช่นตัว Husqvarna ตัวปี 23 นะครับผมมันก็จะเป็นระบบของ Open Cartridge ที่ยังใช้ Spring อยู่นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ รุ่นที่จะเป็น Air Suspension ถ้าบอกว่า Air Suspension สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็บอกว่ามันสามารถทำได้น้อยมาก ๆ เลย ข้อจำกัดของมันมีค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เคสนี้ที่ยอมรับที่ว่าโอเคเรายังทำได้นะครับผมเพราะว่ามันก็มีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันจะเป็นระบบที่เก่ากว่าตัว Air Suspension มาอีกนิดนึงนะครับ มันก็มีบางปีที่จะใช้ตัวจะเป็น Spring บางปีก็จะเป็น Air นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว Spring Suspension สองข้างจะมี Spring อยู่ 2 ข้าง แต่ว่าการทำงานของซ้ายกับขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวทำงานฝั่ง disc นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น compression จะเป็นสีขาว จะเป็นปรับ compression ตัวนี้จะเป็น preload นะครับ คือเราจะหมุนไปแล้วมันจะกด spring หมุนไปแล้วก็จะกด spring ว่าจะเอาอยู่ที่ระดับที่ไหนนะครับผม 0 1 นะครับ 0 3 6 นะครับว่าเราจะโหลดมาเท่าไหร่ อันนี้คือตัว preload ตัวนี้คือปรับ compression ได้อย่างเดียว ส่วนตัวด้านท้ายจะปรับอะไรไม่ได้เลย อันนี้คือตัวของ compression ก็คือมีหน้าที่ในการรับแรงกดกำหนด timing ในการกดอย่างเดียว ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น rebound นะครับ ตัวนี้ตัวฝาแดงตัวนี้ก็จะเป็นตัว rebound เป็นการกำหนดค่าคืนอย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้กดฝั่งนี้คืนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นสองข้างจะทำงานช่วยกันกดข้างหนึ่งนะครับช่วยกันหนืดคืนข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัว Open Cartridge ที่แยกการทำงานนะครับ มันจะไม่เหมือนของตัว KYB นะครับผมของ Showa ต่างๆ ที่อยู่ในรถฝั่งญี่ปุ่น เพราะว่าถ้าจะใช้ 2 ค่ายเนี่ยมันสามารถกำหนดตัวตูดที่เป็น compression หรือว่าจะเป็น rebound ด้านบนได้ ถ้าเป็น open cartridge นะครับด้านบนจะเป็น compression ด้านท้ายจะเป็น rebound นะครับ ระบบนี้จูนได้ไหมจูนได้ แต่ว่าถ้าจะให้ performance แบบระดับแข่งขันที่ใช้กันจริงๆเลยส่วนมากเขาจะเปลี่ยนไส้ cartridge ด้านในนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว cartridge ตัวแต่งตัวใหม่ หรือว่าจะเป็นของ KYB Kit ที่สามารถใส่ตัว cartridge ด้านในเข้าไปให้เป็น performance ได้นะครับ แต่ลูกค้าคนนี้บอกว่าโอเคขอ modify ให้มันเพิ่มขึ้นให้มันดีขึ้น เพราะว่าเดิมๆมาเนี่ย เราจะดู setting ของลูกค้าก่อน เขาปรับทุกอย่างสุด เขาปรับ compression นะครับ ตรงนี้คือสุด แล้วก็การ rebound ของเขาก็คือสุดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาอยากได้ให้มันมากกว่านี้ อยากให้ต้นได้นิ่มนวลกว่านี้ อยากให้ตัว compression มีความแข็งกว่านี้ แต่ไม่ใช่แข็งจาก spring นะครับผมแข็งจาก compression แล้วก็มีความหนืดของ rebound มากกว่านี้ สำหรับ hard enduro เพราะฉะนั้นเราก็ ส่งนะครับผมได้ผลที่เขาเคยพิสูจน์มาแล้วจากญี่ปุ่นก็จะได้มากระดาษหน้าหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะมาโมวาล์วกันใหม่ ตัววาล์วนะครับผมของตัว rebound ก็จะมีอยู่ตัวนี้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านท้าย แล้วก็จะมี mid valve ตรงนี้นะครับผมต้องขออภัยว่าแกะไปละ ประกอบไปแล้วนะครับผมก็จะมี mid valve ตรงนี้ที่เราจะมาจูนใหม่ให้มัน stiff ขึ้นสำหรับตัว rebound ส่วนตัว compression นะครับผมด้านกระบอกด้านในตัวนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่ามันจะเป็นระบบของรูนะครับรูผ่านน้ำมันเฉยๆเราไม่สามารถทำให้มันแข็งกว่านี้ได้ แต่ว่าเราสามารถปรับได้ด้วยตัว compression valve ที่อยู่ด้านท้ายนะครับผมตรง shim ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่หมด นะครับ เสริมนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสลับ shim กันไปตามสูตรที่เขาให้มาจากญี่ปุ่น แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาล้าง service ใหม่แบบนี้เราเปลี่ยนซีลเดิมนะครับผมของ KTM ต่างๆ กลายเป็นตัว Dual Compound นะครับผมจาก SKF แล้วก็ ในแพ็กเกจของการ service แล้วก็จะมีตัวเปลี่ยนบูชต่างๆนะครับผมทำให้ใหม่หมดเรียบร้อยทำให้ภายใน มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมขับขี่ได้สนุกมากขึ้น มีความหนืดตามที่ต้องการมากขึ้นนะครับก็จบกันไปนะครับผมส่งลูกค้าจากสปปลาวครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับผมถ้ามีปัญหาด้าน suspension นะครับผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณต้องการ feeling แบบไหน เดิมๆ เป็นยังไงอยากได้อะไรเพิ่มเติม มันสามารถ custom ขึ้นมาได้ทุกอย่างนะครับผมเรามีทีมงาน Developer จากญี่ปุ่นรอคุณอยู่ครับลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับช่วงล่างมอเตอร์ไซค์ที่คุณรัก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ